สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตรออนทัวร์
สวัสดีค่ะ เกษตรออนทัวร์วันนี้
รายการที่จะพาทุกท่านไปเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์การเกษตรทุกซอกทุกซอยเลย
โอเคโอเควันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปไหนคะพี่ต่อ
เราพาคุณผู้ชมมาที่นี่ครับนี่เขาบอกว่าพันไม้สีม่วงที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรแห่งนี้ครับผมก็คือจะเป็นถือว่ารวบรวมพันไม้สีม่วงแล้วทำไมต้องเป็นพันไม้สีม่วง
นั่นน่ะสิคะสำคัญยังไงคะพี่ต่อ
เดือนเมษาไงพี่แจนเดือนเมษาคือวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนั่นเองครับ
ค่ะ โอ้น่าสนใจมากทางพิพิธภัณฑ์ของเราก็มีโซนการเรียนรู้นะคะพันไม้สีม่วงที่เป็นโซนให้ทุกท่านได้มาท่องเที่ยวได้มาชมพันไม้สีม่วงนานาชนิดด้วยค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปชมพันไม้สีม่วงกันถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ไปเลย
ค่ะคุณผู้ชมเรามีข่าวดีมาบอกค่ะที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรจะมีการจัดงานรักทรัพยากรไทยในวันที่ สองถึงสี่ เมษายนนี้ค่ะ
ใช่แล้วครับแล้ววันนี้นะครับเราได้รับเกียรตินะครับจากผู้ใหญ่ใจดีครับที่จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการจัดงานในวันนี้ด้วยนะฮะว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างและประวัติความเป็นมาเป็นไปของการจัดงานวัตถุประสงค์มายังไงเดี๋ยวเราไปพบท่านกันเลยดีไหมครับ
ดีเลยค่ะไปกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ
ค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากทางด้านของพลอากาศเอกสนอพันธ์พิกุลผู้อำนวยการสำนักงานพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติจะมาร่วมพูดคุยนะคะเกี่ยวกับการจัดงานรักทรัพยากรไทยผอ.สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผอ.คะงานรักทรัพยากรไทยที่จะจัดขึ้นในวันที่ สองถึงสี่ เมษายนนี้ค่ะไม่ทราบว่ามีวัตถุประสงค์ในการจัดงานยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับ งาน รักทรัพยากรไทยที่จะจัดขึ้นในวันที่ สองถึงสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามีวัตถุประสงค์ก็คือต้องการจะน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งได้ให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ทรัพยากรไทยรวมทั้งร่วมสืบสานพระปณิธานของ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับกรมสมเด็จ พระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในเรื่องของการอนุรักษ์พันธุ์พืชนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อให้เยาวชนคนไทยรุ่นหลังได้ร่วมกัน และมีจิตสำนึกในการรักทรัพยากรธรรมชาติรักพันธุกรรมท้องถิ่นร่วมกันสืบสานพันธุกรรมพืชให้มั่นคงยืนยงต่อไปครับ สำหรับงานนี้ที่ลืมไม่ได้ก็คือ อันที่หนึ่งเราเข้าฟรีนะครับไม่ต้องเสียตังค์นะอันที่สองก็คือ
ครับ
เราต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด New Normal อย่างเคร่งครัดครับ
ครับผม
ค่ะ
และทีนี้ในส่วนของการจัดงานครับถ้าเกิดสำหรับบุคคลที่จะเข้ามาเยี่ยมชมงานเนี่ยครับจะได้เจอนิทรรศการอะไรบ้างหรือมีกิจกรรมเด่นๆอะไรบ้างครับ
ครับสำหรับกิจกรรมหรือนิทรรศการเด่นๆของเรานะครับเมื่อเข้ามาที่หน้าอาคารเฉลิมพระเกียรติหนึ่งนะครับเราก็จะเจอกับ นิทรรศการซึ่งเราตั้งชื่อมันว่า มันนี่นะครับก็เป็นการแสดง มันนะครับประเภทต่างๆชนิดต่างๆซึ่งมีอยู่หลายสายพันธุ์หลากหลายพันธุกรรมนะครับให้เห็นถึงสีสันนะครับรูปร่างหน้าตาซึ่งแตกต่างกันไปนะครับ ในส่วนที่สองเมื่อผ่านจากด้านหน้าเข้าไปก็จะเข้าไปถึงข้างในห้องโถงนะครับอันนี้เราก็จะเป็นนิทรรศการที่เป็น พันธุกรรมมันพื้นบ้านนะครับซึ่งเป็นการสืบสานพระราชปณิธานของ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับในเรื่องของการอนุรักษ์พันธุ์พืชและในส่วนสุดท้ายเมื่อออกไปข้างนอกนะครับด้านหลังเราก็จะได้เจอกับสามฐานนะครับซึ่งเป็นการที่จะใช้ประโยชน์นะครับจากจากมันนะครับเราเรียกว่า
ค่ะ
นิทรรศการมันสารพันประโยชน์นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของเครือข่ายต่างๆที่ได้ไปต่อยอดนะครับเอามันต่างๆไปใช้ประโยชน์แล้วก็จะมา ได้ให้พวกเราได้เห็นประโยชน์ของมันชนิดต่างๆนะครับก็จะเป็นเป็นความน่าดูชมนะครับ ครับสำหรับการจัดนิทรรศการของเครือข่ายพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรตินะครับในหัวข้อพันธุกรรมใต้ปฐพีนะครับซึ่งก็เสนอในเรื่องของหัวไหลเง่าแง่งแหล่งอาหารใต้ดินอันนี้เพื่อให้เห็นถึงสรรพคุณของพันธุกรรมพืชที่เป็นแหล่งอาหารใต้ดินทุกชนิดครับ
ค่ะในส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญนั่นก็คือเรื่องราวของตลาดนัดเศรษฐกิจพอเพียงค่ะได้ข่าวว่าเป็นตลาดนัดที่ทางด้านของพี่น้องเครือข่ายจากทั่วประเทศเลยนะคะ มาร่วมกันนำผลผลิตทางด้านการเกษตรค่ะ มาจัดจำหน่ายที่พิพิธภัณฑ์ใช่ไหมคะผอ
เราเป็นตลาดนัดที่ เรียกว่ามี story นะคืออยู่ๆไม่ได้เอาของมาขายได้เลยนะครับเพราะนั้นเราจะมี story ว่าที่มานะครับมายังไงนะครับ
ค่ะ
เราใช้ความรู้ทางด้านเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับไปดำเนินการแล้วก็มีองค์ความรู้นะครับเอาความรู้นั้นมามาถ่ายทอดมาเผยแพร่มาแลกเปลี่ยนนะครับในตลาดนัดของเราซึ่ง
ค่ะ
จะแปลกกว่าที่อื่นนะครับนอกจากสินค้าคุณภาพและได้ความรู้ด้วยครับ
โห เรียกได้ว่าน่าสนใจมากเลยนะคะพี่ต่อทีนี้ค่ะอยากจะให้ผอค่ะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะทางบ้านค่ะได้มาร่วมกิจกรรมร่วมงานของเราในวันที่ สองถึงสี่ เมษายนนะคะ
ครับ วันที่สองถึงสี่นะครับ เราจัดนิทรรศการซึ่งเป็นนิทรรศการที่ ให้ความรู้นะครับให้ของนะครับที่เราจะมาร่วมกิจกรรมแล้วก็นำกลับไปได้นะครับสามารถมามาฝึก นะครับสัมมนามาเพาะต้นไม้มาทำกิจกรรมกับเราแล้วก็เอาของกลับกลับไปได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ พี่น้องประชาชนนะครับ ทุกท่านนะครับที่ได้รับทราบข่าวสารนี้นะครับมาร่วมในงานนิทรรศการของเรานะครับ ในสุดท้ายก็คือเราก็จะมาร่วมกันเผยแพร่ พระกรณียกิจพระอัจฉริยภาพของพระมหากษัตริย์ ในในด้านต่างๆนะครับรวม ในสำคัญโดยเฉพาะสำคัญคือในด้านเกษตรนะครับเพื่อให้พวกเราได้เข้ามาสู่สิ่งที่เรียกว่าจะรักชาติรักแผ่นดินนะครับของเราต่อไปครับ
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง ท่านผู้อำนวยการสำนักงานพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่ให้เกียรติมาให้ทางพวกเราสัมภาษณ์นะครับถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานรักทรัพยากรไทยที่จะจัดขึ้นในวันที่สองถึงสี่เมษายนนี้นะครับ ขอขอบคุณครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะในงานรักทรัพยากรไทยนะคะนอกจากมีกิจกรรมที่น่าสนใจหลากหลายแล้วนะคะอีกหนึ่งกิจกรรมพิเศษค่ะวันที่สองเมษายนนี้นะคะทางด้านของพิพิธภัณฑ์มหัศจรรย์พันธุกรรมเปิดให้คุณผู้ชมเข้ามาเรียนรู้ท่องเที่ยวฟรีนะคะโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเลยซึ่งในวันนี้ค่ะแจนและพี่ต่อจะพาคุณผู้ชมไปชมไฮไลท์เด็ดๆที่พิพิธภัณฑ์มหัศจรรย์พันธุกรรมพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ ครับผมและตอนนี้นะครับเราสองคนครับผมเข้ามาอยู่ภายในพิพิธภัณฑ์อาคารเฉลิมพระเกียรติหมายเลขสามหรือว่าพิพิธภัณฑ์มหัศจรรย์พันธุกรรมเรียบร้อยแล้วครับ
ถูกต้องค่ะซึ่งอาคารเฉลิมพระเกียรตินี้นะคะบอกเลยว่าน่าสนใจมากมีทั้งเรื่องราวของการอนุรักษ์พันธุกรรมตามนิเวศความมหัศจรรย์ของเมล็ดพันธุ์เมล็ดเล็กๆ
ใช่ครับและตอนนี้ครับเรายืนกันอยู่ที่โซน เก้าพัน ไม้ในพระราชดำริครับเมื่อกี้เราแอบไปดูแล้วนะครับพี่ต่อชื่นชอบมากเลยก็คือเป็นทุเรียน
โอ้
ไปไปอ่านดูมาเพราะทุเรียนหลายๆคนชอบอยู่แล้วมีรสชาติหวานอร่อยกินยิ่งกินยิ่งอร่อยมีทุเรียนนะครับมีทั้งหมดตั้งห้าร้อยสายพันธุ์เนี่ยพี่แจน
ทำไม ไม่เคยรู้มาก่อนว่าทุเรียนเนี่ยมีสายพันธุ์เยอะขนาดนี้นะคะดังนั้นคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจอยากเรียนรู้เรื่องราวของพันธุกรรมแวะมาชมกันได้ค่ะที่พิพิธภัณฑ์มหัศจรรย์พันธุกรรมซึ่งวันที่สองเมษายนนี้ค่ะก็จะมีการเปิดเข้าชมนะคะสำหรับประชาชนทั่วไปเข้าชมฟรีเลยนะคะ
ครับ อืมสุดยอดมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกเยอะแยะหลายๆอย่างมากเลยภายในนี้ไปดูกันเลยครับ นอกจากนี้นะครับพิพิธภัณฑ์การเกษตรของเรายังได้สนองพระราชดำริโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอีกด้วยครับ
คุณผู้ชมคะสำหรับ อี พี หน้าค่ะ รายการเกษตรออนทัวร์จะพาคุณผู้ชมไป on tour ที่ไหน อย่าลืมติดตามเรานะคะสำหรับวันนี้เราขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ